ฉันจะไปยุ่งทำไมเล่าเลอะเทอะ
รู้ว่ามึงไม่ยุ่งหรอกแต่คุณพระอะสิตั้งแต่เจอครั้งแรก
คุณพระเขาดูมีความเมตตาดีออก นอนนอน
นอนไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ทำงานแทนหมดเลย
ไม่เป็นไรช่วยกัน
วันแรก
ทุกคนนอนหลับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบมาแล้วครับ นี่ เออ วับ ไม่มีปิดประตูอีกโอ้โห ชีวิตจริงเขาจริงๆ
นั่น
อะไร
เป็นไรเปล่า
เป็นอะไร
มีอะไรเปล่า ไม่รู้อะไรหล่นทับตา
พี่จะบ้าหรือไงเราจะมีอะไรหล่นตามตา
สงสัยฝันร้าย
ไหว้เจ้าที่หรือยัง
ตายแล้วยังไม่ได้ไหว้พระก่อนนอนเลย
ไหว้เลยฉันไหว้แล้ว
เลือบ
ขโมย
ไม่ใช่ขโมย
มาแล้ว คุณพระ คุณพระเข้ามาได้ยังไงคะนี่ถ้าพี่น้ำเน่ารู้ล่ะ
ว้ายมาแล้วเหรอมาแล้วมาแล้วมาแล้วว้ายว้ายเจ้านี่มาแล้ว
ว้าโอ้โห
ติดหนี้เลยไปก่อน
แม่งกลัวจนละเมอ
ละเมอ คุณพระเข้ามาทำไมคะ
เอ้า ก็
ขอบคุณตัวเล็กนะจ๊ะ
คุณพระนอนไม่หลับไปสิ นอนไม่หลับก็เลยรู้สึกว่า มีเรื่อง สำคัญที่มันอยู่ภายในใจ
มีเรื่องสำคัญ
อยากจะคุยกับเนิ่นหน่อยเพราะว่าเรื่องนี้มัน
ขอบคุณน้องดีมนะคะ
เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเนิ่นด้วย
ขอบคุณพี่สาวนะครับขอบคุณบ้านครอบครัววีโรจน์นะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่สาวนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องดีมนะคะ ก่อนแต่ผู้ชายเหรอไม่ก่อนผู้หญิงด้วยเหรอ
เห็น ตั้งแต่เด็ก
เห็นเลยนะ
ๆมันเป็นเรื่องที่สำคัญ
มีเรื่องอะไรเหรอคะพูดมาได้เลย
เรื่องนี้นะมันเกี่ยวกับเนิ่นโดยตรงเลยด้วย
เกี่ยวกับนั่นด้วย
ใช่ค่ะ
พูดมาได้เลยค่ะคุณพระ
ถ้าพูดแล้วไม่รู้ว่าเนิ่นจะเชื่อหรือเปล่านะ ตั้งแต่แรกพบ ที่คุณพระเนี่ย เห็นเนิ่น คุณพระรู้ได้ทันทีเลยว่าเนิ่นต้องเป็นบุคคลสำคัญ ที่ฟ้าส่งมาให้กับคุณพระแน่ เรื่องนี้ เนิ่นห้ามบอกใคร คุณพระเนี่ยนะ ชอบลิเกเป็นชีวิตจิตใจมากๆเลย แล้วดูจากเสื้อทรงของเนิ่นแล้วเนี่ย เนิ่น เหมือนนางเอกลิเกมาก
เหมือนนางเอกลิเก
ใช่ดูทรงอ่ะ
จริงเหรอคะนั่นนี่นะ
ใช่
เคยแต่ดู
เคยจะดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณพระก็เลยคิดว่าเรื่องนี้คุณพระไม่เคยบอกใครถ้าไปบอกกับคุณหญิงคุณหญิงเขาเป็นคนสมัยใหม่เขาไม่รู้หรอกลิเกคืออะไรอะไรเงี้ยก็เลย รู้สึกว่ามันเป็นความสุขของคุณพระ
อ๋อ
เดินช่วยเป็นนางเอกให้คุณพระหน่อยได้ไหม
หมายถึงเป็นนางเอกลิเกเหรอคะ
ใช่
น่าไม่เป็นหรอกค่ะ
ไม่เป็นคือแบบไม่ ทำไม่เป็น
ก็ ทำไม่เป็นนางเอกลิเกมันเยอะแยะจะตาย
ไม่ต้องกลัว คุณพระเนี่ย ดู YouTube มาเยอะมากเลย
YouTube
นั่นแหละ รู้
มาจากไหนคะ
Access
อ๋อ โทษทีค่ะเนอร์บ้านนอก
นี่
ได้เลยค่ะ
คุณพระจะสอนนะ
สอนได้เลยต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
ลิเกนะเขาก็จะมีการร้องแล้วก็มีการรำใช่ไหม
ได้ค่ะ
ตั้งวงก่อน เนื่องตั้งวงที่
ต้อง
ลองตั้งวงดู
ยังไงจ๊ะ
เชื่อเถอะเนื่องต้องมีแบบ มีความสามารถ โอ้โห
คุณพัช
นางฟ้ามากๆเลยอ่ะ ดีมากเลยดูดีมากเลยนี่ขนาดแบบแค่ตั้งขึ้นมานะเนี่ย
เป็นนางฟ้าเลยเหรอ
ใช่
ตายแล้ว
สวยมากเลยอ่ะ
ไม่มีค่ะ
นางฟ้ายกกระเบื้องขึ้นหลังคา
ไหนสิอันนี้ตั้งวงใช่ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวคุณพระจะสอนแม่บทง่ายๆเลยง่ายๆฝึกมาเหมือนกัน
ค่ะ
ฉัน รัก เธอ เห็นไหม ฉั
ฉัน
นนี่ก่อนฉันนี่ เฮ้ยเนิ่นไม่ใช่ดิฉัน
อือหือ
อ๋อ
แหม
ฉัน
ฉัน
จ้าดูสิ
อ๋อฉัน
รักรัก
รัก รัก
ไม่ใช่ไม่ใช่เวลาเรากล่อมตัวมันจะต้องกล่อมแบบนี้
อ๋อ กล่อมแบบนี้เหรอคะ
ใช่มันต้องใช้แบบการกล่อม นะ
จ้ะ
รัก
นิสัยจริงเลยเนาะ
ผมว่างานนี้เป็นเรื่องแล้ว
มีสมาธิ มีสมาธิหน่อยที่
โอเค
เธอ เธอ
เธอ
เออ ได้แล้วพอได้พอได้พอได้
คุณคะ ได้ไหมคะ
พอได้จ้ะ ร้องมั่งร้องกลอนมั่ง
น้องกร
ร้องกลอน
โอ้โหเนื้อเราไม่เป็นหรอกค่ะ
เดี๋ยวคุณพระฝึกให้
จัดไป
เขาเรียกว่าบทราชนิเกอร์
ราชนิเกอร์
แม่ช่อมาคา ม ฝักดก
แม่ชอบมะขาม ฟังดก
โอ้ยเนิน
ทำไมคะ
ไม่ได้สิ
เอาไม่ถูกเหรอ
มันร้องดีเกินไป ร้องดีเกินไปแล้วเดี๋ยวครูจะเอาอะไรสอนเรา
อ้าว
อ้าว
เป็นอย่างนั้น
ร้องทีแรกอย่าเพิ่งดีอย่าให้เกินครูครูอยากสอนเยอะๆ
ร้องไม่ดีก็ได้ค่ะ โอ
แม่ชอบ้
แม่ มะเขือ ฝักดอก
เสียงโดนใจมาก
อยากทำไหม
บ้านอยู่ นครนายก
บ้านอยู่ นครนายก
เขาลือว่ารถ มันหวาน
คือ ว่าลูก มันหวาน ชอบเหรอ
ช
โอเค
อบลูกศิษย์อย่างเงี้ยแหละ ถ้าได้ชิม สักข้อ
ถ้าได้ ชิมสักข้อ
จัดวง อย่างนี้ต้องอย่างนี้
ถ้าอะไร
คงจะหวานเคลือ ไปนาน
ได้ คงจะ หวาน
โอ้ย เฮ้ย
ว้าวโอ้โหคุณพระใจแทบขาด
ไปนาน
Very good
อะไรกุดโกดคะ
เยี่ยมมากดีมาก
ดีมากนี่พูดจริงเหรอเนี่ย
ชื่อ
นนไม่เคยร้องเลยนะ
มีเสน่ห์ มีเสน่ห์มากเลยเจ้าเรื่องนี้น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
คุณพระเดี๋ยวมีคนมาเห็น
ปลื้มใจไง
ถ้าคุณหญิงเห็นขึ้นมาจะทำยังไงล่ะคะ
ไม่เห็นหรอกจ้ะหลับไปแล้ว
เนิน เนิน
ฮะ
กูต้องอยู่ไหม
อย่าเพิ่งไปไหนอยู่เป็นพยานก่อน
เป็นเพลงเขาเรียกว่า เราค่อยๆร้องตามพระไป
ได้ค่ะคุณพระ
ลำสวยๆนะ แม่หญิงที่อยู่กับบ้าน ขยันทำงานบ่นายตำข้าวปั่นน้ำปั่นได้
ตำข้าวหนัก กัน
ทอผ้าทอไหมมวนใจยิ่งนา
ป่าทองป่า
ทอผ้าทอไหมมวนใจยิ่งนา
ป่าทองป่า
แม่นางเอ๋ย ยามเชยก็แลระวง สองแขนที่หอบระดม งามเป็นวง ช้อยแม่นางแต่ละนางเยื้องย่างดังเดือนเคลื่อนคล้อยอยู่สูงเทียมดอกไม้ดอยช่างงามเลื่อนลอยยิ่งกว่าดวงดาว
เอ๋ยผัดข้าวหนุ่มสาวมาช่วยกันฟัง พระพายก็โบกโบยพัด ละอองข้าวปัดปลิวไป ปัดเอ๋ยปัดข้าวหนุ่มสาวมาช่วยกันฟัง พระพายก็โบกโบยพัดละอองข้าวปัดปลิวไป Very good
แม่นางแห่งบางอย่างเยือกยางอย่างเดือนขึ้นคล้อยอยู่สูงอย่างดอกไม้น้อยช่างงามเลิศลอยยิ่งกว่าดวงเดือนเปิดเผยปัดข้าวหนุ่มสาวมาช่วยกันปัด สาวแล้วก็โบกโบยพัดละอองข้าวปัดปลิวไป ปัดเอ๋ยปัดข้าวหนุ่มสาวมาช่วยกันปัด พระพายก็โบกโบยพัดละอองข้าวปัดปลิวไป คุณพระ ห้องจังเลย
มองคนสวย เนียมสุริยายอแสงฟ้าแดงตะวันลอยต่ำกินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วมาเล่นอาบน้ำพันแป้งแต่งตัวงามลำให้คนงามมาตามสัญญา มาเหนือเขาเล่นรำวง
และมองและสนุกเฮฮา
เชิบเชิ
หนุ่มๆแต่เขาผัดหน้าขาวส่วนสาวๆยักคิ้วหลิวตา เอกลงนะ เสียงกระดิ่งมันดังก้องทิ้งน้องนอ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  ติดแตรมาแลแลนร้อยติดตรอยมาแลแลนแต่ ป่าตะละแม่ทอดทอนป่าตะละแม่ทอดทอนเสียงทองโยนยาวใจ เหตุไฉนอายจึงบ่มาเหตุไฉนอายจึงบ่มา
เบิ่งไปทางทิศใต้ผู้ใดเดินมากัน ว่าเสียงยำใบไม้นึกว่าพี่อาย มาหา ที่แท้ก็ควายสีขาวบ่แม่นพี่ยา ของเขา
แท้เขาอู้กัน จริง หญิงทวดสิ่งหู หลอกให้พี่ผัดหน้าไว้แล้วจะมารับไปนั่งดูไปลงเสน่ห์พระเอกลงไหนไปลงเสน่ห์พระเอกลงไหนทิ้งน้องนอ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 ติดแต่มาแลแลนตรอยติดตรอยมาแลแลนแต่ ปากกระแม่โทนโทนปากกระแม่โทนโทนเสียงกองโยนยาวใจเหตุไฉนอายถึงบ่มาเหตุไฉนอายถึงบ่มา
เบิ่งไปทางทิศใต้ผู้ใดดังมา เสียงยำใบไม้นึกว่าพี่อาย มา ที่แท้ก็ควายสีขาวบ่แม่นพี่ยา ของเขา
แต่เขาอู้กันจริง ลิ้นหญิงทวัดสิ่งหู หลอกให้พี่ผัดหน้าไว้แล้วจะมารับไปนั่งดูไปลงเสน่ห์พระเอกลงไหนไปลงเสน่ห์พระเอกลงไหนทิ้งน้องนอทิ้งน้องรอทิ้งน้องรอทิ้งน้องรอติดแต่มาแลตรอยติดตรอยมาแลแต่ ปากกระแม่ทนทนปากกระแม่ทนทนเสียงก้องโยนยาวใจเหตุไฉนอายถึงบ่มาเหตุไฉน
อายจึง บ่มา
เสียง กลองโยนยาว ใจ เหตุไฉน น้องจึง บอกมา
คุณพระ
เนินหลงคารมของคุณพระสุรสงคราม บัดนี้เจ้าเนิน ตกต้องไปเป็นเมียของคุณพระสุร